สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ สวัสดี เอฟ ซี สายลุงพลป้าแตน ยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า มายเลิฟ เจ เจ ด้วยนะคะ สวัสดีทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ขอบคุณทุกคนที่มีน้ำใจเข้ามาดูคลิปให้มากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันนะคะ คลิปนี้ก็คงจะเป็นคลิป ไม่ได้ลงคลิปเนาะเมื่อวานนะคะ ก็คือลงคลิปสั้นๆอะไรประมาณนี้นะคะ ก็อยู่ระหว่างการเดินทางนะคะ ก็เลยไม่ได้ลงคลิปเนาะนะคะ วันคลิปนี้ก็เลยมาทักทายทุกๆคนนะคะ ก็ไปดูข่าวนิดๆหน่อยๆนะคะ เมื่อเช้ายังไม่ได้ดูเยอะเนาะนะคะ ก็กำลังฟังคุณธนัน ข่าวของคุณธนันเล่าอยู่ค่ะ แต่ก็ยังฟังไม่จบค่ะ มาทักทายให้ได้คลิปก่อนเนาะได้ได้คลิปแรกก่อนนะคะ ก็เลยมาทักทายทุกคนก่อนเนาะ นะคะ ไปเที่ยวบ้านลุงพลก็อยากเล่าเนาะนะคะ ก็ไปเที่ยวที่นั่นนะคะ ที่องค์ปู่ปาริจิตเนาะก็ดีนะคะ แล้วก็คือเป็นเป็นความที่เราตั้งใจเนาะเราตั้งใจอยากจะไปที่นั่นนะคะ คือ เราพูด เราอธิษฐานก็คือขอพรจาก องค์พ่อปู่ปาริจิตนั่นแหละค่ะว่าเราอยากจะไปในวันให้ทันวันที่เก้าเนาะเพราะ มายเลิฟ เจ เจ เชื่อใน ใน วันเวลาที่ฤกษ์ดีนะคะนะฤกษ์ดีก็คือ มายเลิฟ เจ เชื่อว่าวันที่เก้า กุมภาพันธ์ก็คือเป็นวันที่ฤกษ์ดี เราก็อยากจะไปถือศีลให้องค์พ่อปู่ปาริจิตเนาะเราก็เลย อธิษฐานว่าขอให้พาสปอร์ตของเรานะมาถึงและก็ซื้อตั๋วกลับให้ถึงที่นั่นทันวันที่ เก้านะคะ เราก็รอพาสปอร์ตมาตั้งนานก็เหมือนที่ มายเลิฟ เจ เจ บอกว่า มายเลิฟ เจ เจ ทำพาสปอร์ตเดือนธันวาเนาะนะคะ คือเราจองตั้งนานเป็นอุ้ยหลายเดือนค่ะ ก็ไม่มีเวลาให้เราเลยเนาะตอนที่เราเข้าไปจองนะ ห้าหกเดือนก็หาวันให้เราไม่ได้ คือเขาไม่มีเขาไม่ได้เปิดรับเนาะจนกระทั่งมาได้วันที่สามสิบธันวาของปีที่แล้วเนาะว่าให้ไปทำพาสปอร์ตได้ เราก็ว่าอุ้ยเราตอนแรกเราอยากจะกลับวันที่เก้ามกราเนาะเพื่อมาฉลององค์ปู่นะคะ แต่ก็ไม่ได้เพราะว่าพาสปอร์ตเราเสร็จไม่ทันเนาะ เราก็ไปทำพาสปอร์ตวันที่สามสิบ พอ ทำเสร็จแล้วก็รอนับวันว่าพาสปอร์ตเราจะมาถึง ในก่อนวันที่เก้ากุมภาไหมเราก็เพราะเราพูดไว้ในใจแล้วก็พูด นึกระลึกถึงองค์ปู่ปาริจิตแล้วว่าเราอยากจะไป เออบวช คือก็คือไม่ใช่บวชถือศีลเนาะไม่ใช่บวชนะคะ คือถือศีล ภาวนาแล้วก็สวดมนต์นิดๆหน่อยๆก็คือตามที่เราสวดได้นั่นแหละค่ะเนาะ ว่าเราอยากจะไปถือศีลตรงนั้นแล้วก็ไปสวดมนต์ที่ หน้าองค์ปู่ตรงนั้นเพื่อเป็น สิริมงคลกับตัวเราด้วยเพื่อถวายให้องค์ปู่ด้วยนะ ทีนี้เราก็รอพาสปอร์ตมาตั้งนานตอนแรกเราอยากจะกลับวันที่ห้าเพื่อเราจะได้มีเวลาในการเดินทางเนาะ ก็จองตั๋วไม่ได้ค่ะ พอพาสปอร์ตมาถึงเราก็ไล่จองตั๋วเลย ก็จองตั๋วมาได้วันที่เจ็ดค่ะ ขึ้นเครื่อง ขึ้นเครื่องวันที่เจ็ดเนาะ แล้วก็มาถึงสุวรรณภูมิคือเช้าวันที่แปดนะคะ เช้าวันที่แปดเราก็เลยต่อเครื่องจากที่เออดอนเมือง คือเราไม่ได้ต่อเครื่องที่สนามบินก็ไปต่อที่ดอนเมืองนะคะ จากดอนเมืองก็ไปหาพ่อแม่เราก่อนเนาะที่อุบลนะคะ เพราะว่าเราต้องหาพ่อแม่เราก่อน พอไปหาพ่อแม่เราก่อน เวลาที่เราอธิษฐานไว้กับองค์พ่อปู่ก็คือวันที่เก้าใช่ไหม เราก็อยู่กับพ่อแม่ได้ไม่นานค่ะ คือพูดคุยกินข้าวด้วยกันทักทายกอดหอมแก้มพ่อแม่แม่เสร็จก็ตีตั๋วลงมาที่เออสกลนครต่อนะคะ พอมาสกลนครก็นั่นแหละค่ะ ตามที่เราได้ดูคลิปลงคลิปไปก่อนนั้นเนาะว่าไปถึงที่นาลุงพลแล้วนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็เลยได้ไปกราบไหว้ที่นั่นนะคะ ก็ที่นั่นทุกคนน่ารักค่ะ พร้อมกันทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่มีใครอ้วนสักคนนะคะ ที่เราดูในในคลิปคิดว่าเขาอวบกัน แต่ไม่อวบเลยนะคะ พอไปถึงที่นั่นจริงๆมีแต่คนตัวเล็กๆนะคะ เล็กๆทั้งนั้นเลย ไอเรานะคะ ยังกระโอ่งมังกรเราไปถึงตรงนั้นนะคะ <laughs> เราเราอ้วนอยู่แล้วเนาะ มายเลิฟเจก็บอกอยู่แล้วว่า มายเลิฟเจอ้วนไม่เคยปิดบังตัวเองอยู่แล้วเนาะ พอเราไปที่นั่นเราไปเห็นคนที่นั่นนะโอ้ยทำไมมีแต่คนตัวเล็กๆนะคะ เล็กทุกคนเลยนะนะคะ แล้วก็น่ารักกันทุกคนค่ะ ยิ้มแย้มแจ่มใสเลยพูดดีทุกคนนะคะ คือให้ความเป็นกันเองกับการที่เราพูดคุยเนาะ เออแล้วก็แต่แอดชิดนี่พูดเก่งมากนะ รับมุกแอดชิดไม่ทันหรอกค่ะ <laughs> ไมเลิฟเจยิ่งอายุเยอะอยู่เนาะเป็นรับมุกรับอะไรแอดชิดไม่ทันเขาหรอกค่ะแอดชิดนะพูดเก่งค่ะนะคะแอดชิดเขาความคิดเขาเร็วนะเขาพูดอะไรเขาพูดมาเรารับมุกไม่ทันหรอกค่ะนะคะ ก็คือเราก็พูดไปตามที่เรา <laughs> อันนี้แหละค่ะเนาะตามที่ในคลิปนั่นแหละนะคะ คือ มายเลิฟเจสมองเร็วไม่ทันเขาหรอกค่ะนะคะ คือเราพูดยังไงเราก็คิดยังไงเราก็พูดอย่างนั้นได้แค่นี้แหละค่ะนะคะ สนุกค่ะไปที่นั่นเนาะก็ได้เจอลุงพลป้าแตนนะคะ อัธยาศัยดีมากค่ะ รักรักทุกคนเลยค่ะที่นั่นเนาะเราก็พูดคุยนะคะ นิดๆหน่อยๆกับลุงเนาะนะคะ แล้วก็เพราะว่าวันที่ได้เจอลุงก็คือวันที่สิบค่ะ วันที่จะเดินทางไป แต่วันที่วันวันวันที่วันที่เก้านี้ก็ได้เจอแล้วเพราะว่าต้องไปขออนุญาตลุงเนาะตอนนั้นลุงลุงเขายุ่งนะคะ ปูกระเบื้องเราก็ไม่กล้ารบกวนเยอะเนาะก็ไม่ได้ขอถ่ายรูปไม่ได้อะไรเนาะก็คุยนิดหน่อยแค่บอกลุงว่าไปขออนุญาตลุงเด้อว่าจะไหว้พ่อปู่แล้วก็สวดมนต์ให้ที่หน้าองค์พ่อปู่เนาะแล้วเราก็ ไม่ได้ไปรบกวนลุงอีกเลยเนาะจนกระทั่งวันที่สิบตอนเช้านี่แหละตอนที่เราจะมาขึ้นรถ ไปเที่ยวคำชะโนดนะคะก็เลยแวะไปถ่ายรูปกับลุงพลนะคะตอนแรกเข้าใจว่าป้าแตนไม่อยู่นะเพราะว่ามีคนบอกว่าป้าแตนจะไปธุระเนาะเราก็โอ้ยไม่ได้เจอป้าแตนแน่ๆเลยเพราะว่าวันที่สิบเอ็ดเช้าตีสี่ต้องออกจาก ที่นั่นแล้วมาขึ้นรถนะคะเนาะทีนี้ ก็ได้คุยได้ได้ถ่ายรูปกับลุงพลได้คุยถึงที่ผ่านๆมาเนาะว่า เหตุการณ์เป็นยังไงเนาะก็เราก็คุยกันนะคะ แต่ว่า มายเลิฟ เจ ช่วงที่ทำอะไรจะไม่ถ่ายคลิปนะคะคือเราจะถ่ายคลิปเฉพาะที่ไม่ได้อยู่กับลุงกับป้าเนาะนะคะเพราะว่าเราเกรงใจเราก็จะถ่ายช่วงที่ มายเลิฟ เจ ลงให้ดูนั่นแหละค่ะเนาะก็คือถ่ายทำตรงนั้นแต่ว่าเมื่อคุยกับลุงกับป้าเราก็จะไม่ถ่ายมาลงนะคะ นั่นแหละค่ะก็เราคุยคือคุยส่วนตัวอะไรอย่างนี้เนาะเราก็ไม่อยากให้มีคลิปอะไรมาลงเนาะนะคะเราก็ รักนะคะรักในความดีของเขาทั้งสองคนใครจะว่าลุงป้าเป็นยังไงนะคะส่วนตัว มายเลิฟ เจ เจ เชื่อมั่นในความดีของเขาทั้งสองคนที่ทำนะคะเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ที่เขามีให้กับหลานของเขาว่าเขาไม่เคยคิดที่จะทำร้ายทำลายหลานตัวเองนะคะเราเชื่อมั่นในสิ่งนั้นนะคะเราก็ แล้วก็ภูมิใจในในตัวตนของเขาทั้งสองคนนะคะแล้ว แล้วก็ครอบครัวของลุงนั่นแหละค่ะเรามั่นใจนะคะว่า เขาสอนลูกหลานเขามาดีมากเราเชื่อมั่นอย่างนั้นค่ะเพราะทุกคนจะอยู่ในศีลในธรรมคือเชื่อเชื่อมั่นความ บาปบุญคุณโทษเวรกรรมอะไรพวกนี้เขาจะช่วยช่วยกันอบรมพวกนี้อยู่ให้อยู่ในจิตใต้สำนึกของเขานะคะเราก็เลยเชื่อว่าลุงป้าไม่มีโอกาสที่จะคิดและทำอะไรกับน้องได้แบบนั้นนะคะและเรายิ่งเราได้ไปฟังความจริงนะคะ เราได้ไปฟังความจริงกับ หลายๆคนแล้วก็คนที่อยู่ที่นั่นเลยที่ที่หมู่บ้านเก่าที่ลุงอาศัยอยู่นั่นแหละค่ะเราก็ได้พูดคุยกันเราก็ได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรใช่ไหมคะยิ่งทำให้เราเชื่อมากขึ้นว่าลุงป้าไม่มีโอกาสที่จะทำน้องเลยนะคะ เราเชื่ออย่างนั้น มายเลิฟ มั่นใจอย่างนั้นและก็เชื่ออย่างนั้นเชื่ออย่างนั้นมาตลอดอยู่แล้วเรายิ่งได้ไปฟังนะคะ ยิ่งได้ไปฟังคนในพื้นที่ของเขาน่ะพูดแล้วเราก็ได้รับรู้ว่าอะไรอะไรเกิดขึ้นเนาะนะคะเรายิ่งมั่นใจในในสิ่งนั้นมากๆเลยค่ะ คือเราให้เกินล้านอยู่แล้วเพราะยังไง มายเลิฟ เจ พูดอยู่ตลอดเนาะว่า ถ้าใครคิดว่าเป็นลุงก็ให้ไปดึงจานสัญญาณจานดาวเทียมนำมาซูมให้เห็นหน้าลุงใช่ไหมคะถึงจะเชื่อนะ ยิ่งเราไปเราได้ไปสัมผัสด้วยตัวเองนะคะเรายิ่งมั่นใจเชื่อมั่นในตัวเขานั่นแหละค่ะนะคะใครจะคิดยังไงมองเรายังไงก็ช่างว่าเราเพราะว่าในระหว่างที่ มายเลิฟ เจ เจ เดินทางนะคะบางทีเราพูดถึงถามถึงว่าที่จะไปนาลุงพลบางคนเขาฟังแต่ข่าวทางช่องทีวีนะคะเพราะช่องทีวีช่วงนั้นคือเป็นผลลบกับลุงหมดเลยนะพอเราพูดเอ่ยเอ่ยชื่อถึงลุงนะมีบางคนด้วยนะคะเขาหันหน้าหนีหันหน้าหนีเราเลยนะคือไม่คุยและไม่พอทำสีหน้าไม่พอใจด้วยว่าเราคุยถึงลุงอะไรอย่างนี้นะคะเราก็รู้แล้วว่าสิ่งที่เขาได้รับมาอะไรพวกนี้เขาก็คงรับแต่ ฟังแต่ทางช่องทีวีนั่นแหละค่ะนะคะเราก็เลยไม่สนใจเนาะเพราะเราเชื่อมั่นในสิ่งที่เรา เอ ติดตามข่าวมาแล้วยิ่งได้ไปเห็นในสิ่งที่ลุงป้าเขา มี คำพูดอะไรที่ ที่เรา เห็นในในข่าวในอะไรเนี้ยมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากในข่าวที่ แรกๆที่ให้สัมภาษณ์กันนะคะนะคะเรายิ่งมั่นใจอย่างนั้นเนาะก็เป็นกำลังใจให้ลุงกับป้านะคะเป็นกำลังใจให้ลุงกับป้าเนาะนะคะ ว่า เราเชื่อมั่น ใครจะพูดยังไงเราไม่ต้องไปใส่ใจก็คือทำความดีของเราต่อไปวันหนึ่งความเอ่อความดีของเราที่เราทำนั่นแหละค่ะ จะให้ทุกคนเห็นว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่สิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้เราทำออกมาจากจิตใจจิตใต้สำนึกของความดีที่เรามีอยู่ในตัวของเรานั่นแหละค่ะ เขาวันหนึ่งเขาจะได้มองเห็นในสิ่งที่เราทำค่ะวันนี้หากใครยังไม่เข้าใจยังไม่เห็นในสิ่งที่ลุงกับป้าทำ ทำความดีเพื่อสังคม เมื่อวันข้างหน้าคดีสิ้นสุดไปแล้ว ทุกอย่างจบไปแล้วเขาจะกลับมามองเห็นว่า แล้วเขาจะมาคิดได้เองว่าสิ่งที่เขาฟังข่าวมาสองจะสามปีนี้มันไม่ใช่ความจริงวันหนึ่งความจริงก็จะออกมาให้เขาเห็นเองแหละค่ะว่าสิ่งที่เราพูดเราทำอยู่ทุกวันนี้มันมันเป็นความจริงนะคะเนาะก็เป็นกำลังใจให้ให้ตลอดนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จเนาะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะคิดหวังสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะก็ขอให้กิจการมนโอมโฮมทรัพย์นะคะเจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆเนาะทำอะไรออกมาก็ให้ประสบความ สำเร็จนะคะก็รักทุกคนที่อยู่ข้างลุงพลนั่นแหละค่ะคือเป็นกำลังใจให้ลุงพลเราไม่ได้ว่าอยู่ข้างเพื่อปกป้องความไม่ดีแต่เราอยู่ ข้างลุงพลเพื่อปกป้องความดี คนดี ที่ทำเพื่อสังคมนะคะนะคะ เรา คนดีเขาดีมาจากติดจิตใต้สำนึกนะคะเรามองเห็น แล้วคนที่เขาอยู่ใกล้เขายิ่งมองเห็นนะคะยิ่งมองเห็นและสัมผัสได้นะคะเนาะที่ทุกคนที่นั่น ดีมากค่ะทุกคน ให้ใจลุงทุกคนเลยนะคะคนที่อยู่ที่นั่นเพราะเขารู้เขาอยู่ด้วยกันมานานเขาสัมผัสความดีที่ลุงมีนะคะไม่ว่าจะเป็นขออนุญาตเอ่ยชื่อทุกคนนะคะก็คือน้องน้องเหน่งน้องเมย์เนี่ยหูนะคะเราได้ไปติดตามได้ไปฟังเนี่ยเรายิ่งเชื่อมั่นเชื่อมั่นล้านๆเลยล่ะค่ะว่าสิ่งที่ลุงเจอมาน่ะมันคืออุปสรรคของเขาเป็นคนเป็นอุปสรรคที่เขาไม่ได้ทำนะคะเป็นอุปสรรคเอ้ยเป็นอุปสรรคที่เขาไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะเนาะก็ถือว่าเป็นวิบากกรรมสู้กันไปค่ะก็ขอให้หลุดพ้นทุกคดีนะคะคดีอะไรที่เราไม่ได้ทำก็ขอให้หลุดพ้นนะคะเพราะเราไม่ได้เป็นคนทำเนาะคลิปนี้ก็พูดประมาณนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาเจอมาเจอกันในคลิปหน้านะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะที่เป็น เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนเนาะช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ลุงพลป้าแตนทุกๆตัวที่ทำออกมานะคะไม่ว่าจะเป็นตัวไหนเนาะที่มาจากบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ ก็ช่วยกันสนับสนุนนะคะตามกำลังของเราเนาะอย่าทำเกินกำลังเรานะคะมันจะทำให้เราเป็นทุกข์เนาะ ค่ะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาอยู่กับลุงพลป้าแตนนะคะ ก็คือมาดิพีทของคุณรัชนีลูทินแซดของคุณอ้อมก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณอนุวัฒน์นะคะ แล้วก็มีอีกเจ้าหนึ่งอะไรนะจำไม่ได้แล้วเนาะแล้วก็ ทำตามกำลังของเรานะคะ ชอบตัวไหนเลือกตัวนั้นนะคะ หากเราไม่มีจริง ๆ เราช่วยกันดูคลิปของลุงพลป้าแตนโดยไม่ข้ามโฆษณา เท่านี้ก็คือหนึ่งแรงกำลังใจที่เราจะส่งถึงลุงพลป้าแตนนะคะเนาะคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ มาเจอมาเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ